สวัสดีค่ะ วันนี้แอลอยู่ที่ วิภาวดี 18/1 นะคะ หลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอาบน้ำค่ะ หน้ากว้าง 6.5 เมตร จอดรถได้ 2 คันนะคะ หลังนี้เดี๋ยวแอลพาไปดูข้างในเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ จอดรถได้ 2 คันค่ะ หน้ากว้าง 6.5 เมตรค่ะ ประตูมี 2 บานนะคะ เป็นบานเล็กค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบานคู่ เข้ามาภายในบริเวณบ้านค่ะ โถงกว้างมากเลยนะคะ สามารถจัดฟังก์ชัน เป็นที่นั่งเล่นโถงรับรองแขกได้เลย แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ เป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็ โซนนี้เป็นโซนเป็นห้องครัวค่ะ ในส่วนนี้เป็นบริเวณ ซักล้างนะคะ ส่วนนี้เป็นบันไดค่ะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำ แล้วประตูที่เห็นจริงๆเป็นกั้นเป็นอีกห้องได้นะคะ หรือทำเป็นห้องเก็บของได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชม ชั้น 2กันนะคะ
ข้างนอกนี้ก็จอดรถ 3 คันนะครับประมาณนี้
บันไดเป็นบันไดไม้นะคะ
เมตรครึ่ง
ขึ้นมาชั้น2ค่ะ จะมีทั้งหมด3ห้องนอนค่ะ ห้องนอนทั้ง3ห้อง จะขนาดพอๆกันเลยนะคะ
รถใหญ่ด้วยนะ
นี่ค่ะ เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เพดานสูง วาง เตียง 5 ฟุตแล้วยังมีพื้นที่อยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ 1 ห้อง แยกเป็นห้องอาบน้ำด้วยนะคะ ใครสนใจอย่าลืมทักมานะคะ